ผลงานมื้อนี้สองตาเข่งๆจ้ะพี่น้อง ห่มเคยได้เคยหมานจ้ะพี่น้อง
ดอกงามเด้ครับผมนี่เนาะ
เอ้ยแม่นจ้ะสุดยอดแฮงจ้ะ กอแดงจ้า นี่จ้ะลักษณะเพิ่นอยู่จ้ะ โอ
อุ้
้
ย
ย เฮ้ย เพิ่นสิมานเด้อมื้อนี้ มาปาดขานะแม่ปลาหมีจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะพ้อกันในวันที่10มิถุนายน2567จ้ะมื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดจ้ะพิกัดป่าลางบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะมื้อนี้เฮามาสายเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
มาจนแม่งห้องเลยจ้ะพี่น้องกลับไปรุ่นไปชมน้ำสาวอยู่อีบ่าวในเมืองใจพี่น้องมื้อนี้สิถูกสิหมานบ่จ้ะไปกันเลยจ้า
ไปครับ ลุ้นเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศฝนลิ่นๆเนาะครับสิมีเห็ดหยังแหน่ครับ
ดอกแดงจ้า ดอกแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องมื้อนี้เฮา มาสายเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
มาจนแมงห้องจ้ะ ตี 5 สิ 6 โมงแล้วจ้า จุ่มงามๆจ้ะ
มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะ
จ้า ป๊าดพี่น้อง หมู่บ้าน
ผมมานเฮาเนาะ
จ้ะหมู่บ้านเฮาก็มาจ้ะนี่เนาะ
เมื่อวานดอกบ่งามปานนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกบ่จักเนาะ
แม่นจ้ะ อยู่ป่าฝนตกเนาะ ตอนแรกจะฝนตก
นี่ครับ
ดอกที่สามเลยจ้ะพี่น้องห่มนี่
สิแจ้งเลยเนาะ
จ้า
แมงห้องเลยครับพี่น้อง
เสียงมาล่ำเสียงมาล่ำ ดอกจ้า
ถือฝนหลังเหมือกเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ยังงามอยู่ครับ
อีกจูมจ้ะพี่น้อง โอ้ถึกแบงแน่เนาะ ผมมานี่มายามใดก็มานจ้ะพี่น้อง
เมื่อวานได้12บ่
แม่นจ้ะ
มื้อนี้ก็หลายดอกเลยเนาะ
แม่นจ้า จุ่มงะบ่พอปลาหมีแน่นี่
จุ่มงะครับ
<laughs> อีกจุ่มจ้ะ ฝนตกนี่เกิดดีเด้อเห็ดก่อน ตู้ขาใหญ่ดีแฮงจ้า ของเขาสีชมพูจ้า มายามใดก็เห็นเทื่อละดอก
เสียงฝนมาอีกแล้วครับพี่น้อง
ก็แดงจ้ะ ฝนตกอีกแล้ว โอ้ เห็ดตะไคร้จ้ะ
ใหญ่บ่ทันเลยครับ
<laughs> อีกดอกจ้า อันนี้อีกสองอ้อยสามอุ้ยสี่ผุนตัวนี้ หากสิเอาได้แค่สามจ้ะพี่น้อง ผึ้งเขาสีชมพูจ้า ดอกที่สองจ้ะ แกงแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องหวาน โอ้ยอีกดอกจ้า สวยสวยงามๆเลยจ้า หากเพิ่นสิเป็นใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง ผึ้งขาลายเลือดจ้ะพี่น้องหรือว่าผึ้งเหมือดแอจ้า ผึ้งขาน้อยจ้า
เห็ดตะไคร้ครับ
ก่อแดงจ้า จุ่มหนึ่งจ้ะ ผึ้งขมิ้นจ้า ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ก่อแดง ก่อแดงจ้า อีกดอกหนึ่ง เปิดตองขึ้น ลมแป้งแงง บรรยากาศครึมๆฝนหย่อยนิดๆเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
จุ่มหนึ่งจ้า
ปกติเพิ่นสิดอกสมๆเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้แดงแป๊ดครับ
เอาเพิ่นลงมาออกอยู่หลุมเด้ ตะกี้เพิ่นสิเกิดอยู่เทิงโพนจ้ะ แวบๆจ้ะพี่น้อง ปกติดอกใหญ่เด้นี่ แสดงว่ามื้อนี้บ่ปกติ
บ่ปกติก็สร้างว่าแต่ได้เห็นเรื่อยๆครับพี่น้อง
<laughs>
เมื่อวานเพิ่นบ่เห็นเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้สองดอกพุ่นตัว
เอ้ ยสองดอก โอ้บ่ได้ดอกว่าบ่มี ได้ดอกหนึ่งดอกหนึ่งเพิ่นอยากนิ่มจ้ะ ขาวอยู่จ้า โอ้ยมาทุกมื้อก็ยังได้บานอยู่จ้ะพี่น้อง
ไวแห้งเนาะ
จ้ะบานนี่ล้ำจังได้หลายเนาะ
ขึ้นตาไวครับนี่แนวนี้
<laughs> เอ้ยมาทุกมื้อก็บ่ได้เห็นทุกดอกเด้อจ้ะ ใบตองตัวนี้ที่บังบ่เห็นเนาะ กุ้งกุจ้ะพี่น้อง งามๆจ้า กอแดงจ้าโอ้ย ตองหนาเฮามาบ่เห็น ได้อยู่ พี่อีกดอกหนึงจ้า
ดอกนี้ยังงามอยู่ครับ
โอ้ขายาวๆเลยจ้ะ ฝนตกเนาะ ตองเลยติดจ้ะ สองดอกจ้านี่นี่ ปูบ่ได้เอ้า เอาดอกนี้จ้า ดอกนี้คือสีได้อยู่จ้ะพี่น้อง ตีหมู่บ้านหมู่เฮาก็มาบ่เห็น งามอยู่จ้า จูมจ้าบ้าน
สวยๆเนาะ
จ้า อีเขียวจ้าบ้าน เห็ดขาวดินหรือว่าเห็ดหนาขาวจ้ะพี่น้องเห็นมันงามเก็บเอา แข็งดีจ้า
พี่น้องเบิ่งมุมสูงครับ
ผมเคยได้เคยหมานจ้าเบิ่งจ้าพูน ไปหมู่บ้านเฮาบ่เห็นเนาะพ่อปะมีเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งจ้าพี่น้อง
เป็นอหกครับ
ดอกบักใหญ่เลยจ้ะ อุ้ย
เต็มตาจังหน่อยนี่เลย
แม่นโพดไผบ่ว่า หมู่บ้าน
ยังงามอยู่ครับพี่น้อง
จ้ะท้องยังขาวอยู่เนาะ
ครับผม
เปื้อนแน่เด้อจ้ะเพราะว่าฝนตก
แดงแปด
แดงจอมกลมบ่
ยังว่าแดงแปดสีแดงจำคมจังได
<laughs>
ดอกนมเพิ่นครับ
งามอยู่จ้า
ดอกครับ ผมเดียวกันเนาะ
แม่นจ้า ให้พี่น้องเห็นขาเพิ่นจ้ะ นี่จ้ะลักษณะเพิ่นอยู่จ้า อุ้ย
สะพาย ตาหนึ่งครับพี่น้อง
พกสองตาจ้า
<laughs> ห้อมแล้วเนาะตานี่เนาะ
แม่นจ้ะ
มีดอกใหญ่ครับพี่น้อง แดงจีคืงเนาะ
จ้ะ
เห็นแต่ไกลเลยครับ
ผมเคยได้เคยหมานจ้ะพี่น้อง
ดอกงามเด้ครับผมนี่เนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยงามคักจ้าคุณแม่จ้างามคักจ้ะ
ดอกหน่อยเพิ่นครับ
ได้สี่ดอกเลยจ้ะพี่น้องนี่
ซ้ำดอกใหญ่โฮมอื่นเลยครับ
โอ้หาไหมดอกที่หาจ้ะ
ได้บ่เนาะดอกนี้
โอ้ ได้พี่น้อง
มันเป็นมุนๆเนาะ อู้งามอยู่
งามอยู่งามอยู่งามอยู่ คนอยู่หกเนาะ
ครับผม
พูด
อ๋อ
ขา
เห็นหน่อยๆครับ คุณนี่ครับ
มา
สองเนาะ
แม่นจ้ะตองหนาจ้ะพี่น้องนั่นนี่ ทั้งตอง
ตัวนี้ได้บ่
ทั้งตองทั้งน้ำเตยโอ้ยก็ได้แล้วเนาะนั่น
ดอกในเพิ่นสิงามครับพี่
แข็งเกอเดอจ้ะ พอปลาหมีว่าดอกในงามมา น้ำใบน้ำเตยกับบยานจ้ะพี่น้อง เห็นบ่เห็นขาเพิ่นบ่
เห็น
ว่าแต่ใดว่าแต่เห็นจ้ะพี่น้อง โอ้นั่นเด้ดอกที่เฮาเก็บถิ่มมื้อวานนี่พ่อปะหมี ที่ว่าเพิ่นเฒ่าพุ่นนั่น
ดอกเฒ่าเพิ่นบ่
ตองหนาจ้ะห่มนี่อ้าวได้หลายดอกแล้วจ้า นั่นได้ จุ้มจุ้มจุ้ม
งามเนาะ
งามจ้าบานนี่ โอ้ย นี่แหละเนาะเขาว่า คนสิหมานจ้า มาสายกับหมานเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ เอ้ย สุดยอดแห่งจ้ะ นี่หมู่บ้านเฮาได้ทางนี้เนาะ
นี่เด้
เอ้า
เกิดข้างๆกันเลย
หมู่บ้านนี้เฮาได้ในนี่นี่ เอ้ยเบิ่งที่ละจ้ะพี่น้อง
อยู่หลีแฮงเนาะบ่แม่นสองบ่แม่ป้ามี
ความนะ อุ้ยแฝดจ้า
บ่แม่นนั่นๆๆในมือนั่น
ใส่
นั่นเด้
อุ้ย พี่เขาเห็นแฝดตัวพี่
โอ้
โอ้ย
เอาเก็บเลย
เก็บเลยจ้ะบัดนี้อ้าว นี่เลย
หลายดอกเลยเด้อครับ
จ้ะ เขาว่าสู่เขาค้างโอ
โอ้
้
ย
ย งามแฮงจ้า เต็มแล้ว
เอาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ข้าวดินบ่แม่ป้ามี
แม่นจ้ะงามดีจ้ะ ดอกแข็งดี เมื่อวานเราก็ได้เฮ็ดทานเฮ็ดกอเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ได้เฮ็ดเผิงเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ได้เผิงเขาสีชมพูเลยจ้า เผิงเขาหน่อยก็ได้ดอกหนึง ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง นี่ก็แกงใส่เฮ็ดกอนี่ก็เป็นน้ำเฮ็ดกอเลยเด้อจ้ะพี่น้อง แดงเข้ากันเลยจ้ะ ว่าสิขึ้นไปเก็บเห็ดเพาะอยู่เนาะพอปามีเนาะ
ครับผม
ว่าทันหอดอยู่จ้ะ วันนี้แม่ปามีก็สิไป ซับหน่อไม้อีกจ้ะพี่น้อง ส่งให้ FC ที่สั่งจ้ะ
เฮ็ดก็สิส่งมื้อนี้แล้วเนาะ
แม่นจ้ะเฮ็ดก็สิไปส่งให้มื้อนี้จ้ะ แวบๆจ้า โอ้ย พูด สวย เห็นหน่อยๆจ้ะ พูน ขายาวลวงสวง
พอบ่ บังอาจเกิดขนาดเนาะ
การ จ้าพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเขาว่าคนสิหมานจ้าบ่แม่นดอกเดียวเด้ สองพุ่นเด้เอา เบิ่งจ้ะพี่น้องพูน งามซ้ำ
บังอาจเกิด
เด้อ
<laughs>
นี่แหละเขาว่าคนสิหมาน โอ้ย เฮ้ย ดอกนี้จ้ะ ทานจ้า ทานใหญ่
คนละหมองกับมื้อวานเนาะ
แม่นจ้ะ หมองมือบ้านมันนี่เขาก็สิไปเอาอยู่ดอก
อะคือจึงเห็นแบบๆแม่ปะมิ
ใส่ใส่แบบใส่
นี่แม่นบ่นี่ เห็นทางไหนเงาไหม
โอ้แม่น เห็นแบบ งามๆเลยจ้า ผึ่งขาลายจ้ะพี่น้อง พี่อีก
ขอบดำๆเลยเนาะ
แม่นจ้ะพี่
อู้ลายดอกตัวนี้
หลายแล้วเนาะ ดอกน้อยดอกใหญ่มีเบิดจ้ะพี่น้องบัดนี้ เฮาก็บ่ได้มาแวจ้ะ นำเห็ดกอก็ไปเห็ดกอเลยจ้ะ พี่ สามดอกสวยๆจ้า พูนแม่ทับเพิ่น สามดอกสองดอกแกงอิ่มเลย
เอาขังไม้ครับ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่แข็งอยู่จ้ะ
พอดีอมพริกอมเกลือเนาะ
เออแม่นโพด
มีอีกบ่
มีอีกมันดอกนี้ได้บ่ โอ้ได้คือกันแข็งอยู่จ้ะพี่น้อง
ผมเดียวกันครับถัดกันมาเนาะ
จ้า กอแดงจ้ะพี่น้อง
อ๋อบ่ทันมีขาอยู่ครับ
งามค่ะ โอ้แม่นความอีหลี
แม่ป้ามี
เป็นจังได
ดอกใหญ่ดอกใหญ่
สวยบ่
เป็นบิดๆจังได๋สิแฝดก็บ่แฝดแฝดบ่
แฟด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 สิเป็นบิดๆจังได๋ สองขาปานนี้แฟดละ นี่ดอกนึง
เห็นละ
นี่เอ้ยหมู่บ้านเขาก็ได้หลายดอกเด้อจ้ะพี่น้องห่ม พี่ไอ้ดอกนึงพี่ไอ้ นี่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  นี่นี่นี่เอ้ย ใบตองเพิ่นดูต่ำ เอ้ยมีแต่งามๆจ้ะพี่น้อง นั่นเด้ดอกนึง
ไปอีก นี่บ่
นี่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 
เออ
บ่ได้ได้เห็นเลย ทมไว้บ่ได้ได้เห็นแล้ว หกเลยเนาะในนี้เนาะ
ครับผม เบิ่งทรงคือสิแฝดอีกบ่
แน่
แฝดหน่อย
แฝดหน่อยๆส่วนมาทางนี้ผัด หัวคือขั้นห่มเนาะ
ครับผม แวบๆครับ
นั่น สวยๆงามๆเด้อจ้ะคุณแม่ มาเด้อเก็บเห็ดน้ำสาวอยู่อีกจ้ะ มาทุกมื้อ แข็งอยู่จ้ะพี่น้อง เอ้ย ไม้เฮ็ดทานที่เฮามาเมื่อวานจ้ะพี่น้อง แม่ปาหมีมักตอนตัดขานี่แหละจ้ะ เฮ้ย กุงกุ เอ้ยขาแข็งจ้ะพี่น้อง ทำให้พอดีเนาะ พี่อีก สองดอกจ้า เฮ้ย กัด
ได้บ่ล่ะ
คือขาคือนี่ค่ะ
ได้เป็นบางดอก
โอ้ยพี่แล้วพี่เอาดอกพี่แล้ว นี่จังสีได้จ้ะ
แต่ดอกกลางบ่
เดี๋ยวแต่ดอกกลาง ไงคักเนาะ มึงจะพี่น้องอ้าวมีซ่อนอยู่มีซ่อนอยู่
นั่นอีก
ใส่
นั่นดิ
นี่บ่
เห็นอยู่บ่ขาว
ๆอุ้ยกะแม่น งามเนาะ เกือบว่าขาประธานวิทย์ดิน
ได้บ่
ทำการแสดงเบิ่ง โอ้ยก็ได้แล้วเนาะ ดอกนี้ ปาดบ่ได้พี่มาเอาดอกจุ่มน้อยๆพี่ อ๋อดงเห็ดทานจ้ะพี่น้องบ้านนี่ ปาด พออีแม่เฮ็ดทานเคยแม่นเฮ็ดกอก็จุ่มงะเนาะพอบ่มีเนาะ
ครับ
นี่ก็เฮ็ดทานก็จุ่มงะคือกันจ้ะพี่น้องป้าเอ้ย โผดโพจ้ะ
เห็นแต่ขาวแวบๆครับ
แม่นอโลดจะเข้าแบบ เฮ้ย โผดจ้ะพี่น้อง โผดขา เผิงขาวเผิงไข่จ้ะพี่น้อง
แนมเห็นแต่ไกลเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
เหลือม
งามๆจ้า เห็ดทานจ้า โอ้ยงามแฮงจ้า พี่ เห็ดตะไคร้จ้า พอปะมีวะ
บ่ได้เก็บพอเถื่อเนาะ
แม่นจ้ะมามื้อนี้ได้เก็บแล้วจ้า
อื้อ
คนสิหมานจ้ะพี่น้อง เอ้ย คัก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  นี่ หมู่บ้านทำบ่ได้มาโซนทางนี้เนาะ
แม่นครับ
โอ้สิได้ใส่ตาทีนี้ ตาหนึ่งเต็มแล้วจ้ะตาสองก็สิเต็มเลยไปเอาอีกสามหมเนาะ
ครับผม
มาแล้วจ้ะพี่น้อง กำลังได้เก็บจากนาแลมื้อนี้
ถึกแบ่งเลยเนาะครับ แต่ก็ยังใส่ได้อยู่ครับ อีกดอกหนึงครับ บ่ใหญ่ปานใดเนาะครับ
โอ้ยแม่ปามีเห็นแต่ดอกนี้ แยกกันไปเนาะ
ครับผม
พอปามีก็เก็บมาสองดอกบ่
สองดอก
โอ้ยหุ่มใช้มันไฟบ่ไหม้จ้ะพี่น้อง คักคือกันเด้อจ้ะนี่
เหลือครึ่งหนึ่งเนาะ
โอ้ย หลายกว่าครึ่งอยู่
พี่
โอ้มันก็เห็นคือกัน
แม่นบ่
สองดอก
อย่าย่างไอ้เหยียบได้นั่น
ใส่เลย
ทางหน้านั่น
พี่บ่
เออเอาดอกนี้ก่อน
ไปสิเหยียบเว้ยสูงไงป่านนี้
บ่แล้วนี่ดอกนี่นี่
ใส่
นี่
โอ้
นี่นี่ดอกนี้
โอ้ย ฮะบ่ได้เก็บจักเทื่อโพนนี่ได้เก็บแล้วจ้ะพี่น้อง
อีกไหมป้ามี่ สอง แม่นบ่ แบบ
อีเด้ดอกเดียว
กูเด้ทางหน้า
โอ้บ่ได้ขาได้แต่ดอก
โอ้ยได้แต่ดอกนี่ดิ
เอ้ยสอง
ไหนโอ้นี่
พี่ดอกน้อยอีก สามเนาะ เอาดอกใหญ่ก่อนจ้ะเพราะว่าเห็นดอกใหญ่ก่อน เออคืออยู่พี่น้องมาทางนี้ มา อ้าย
ไหน
เบิ่งล่ะ จังสีเงงๆเฮ้
อ๋อ
ย เพิ่นสิมาเด้อมื้อนี้ เอาไปใส่ตาก่อนจ้ะ
พี่ลบมาพี่อีก เห็นเลย
เอาตาไปนั่นเลยได้ป่านนี้
แบบครับพี่น้องขาเพิ่นบ่เหยียดเนาะ
สอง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 
ขาเพิ่นบ่เหยียดออกแบบเดียวกันกับเฮ็ดถ่านนี่
แม่นจ้ะ ไปหางแนมง่ายกว่าเฮ็ดทานเด้
สีเพิ่นแดงเนาะ
แม่นจ้าอู้เฮ็ดทานคันแม่นจังซี่บ่พี่น้อง บ่ได้เหลือเลยแม่ปามีว่าไผก็สิเห็นเด้ นี่สองดอกจ้า
สงสัยถือมองครับพี่น้อง
<laughs> ปีน
งายปลางาง
ตารางงางเลยจ้ะ
งามอยู่ครับ
นี่เด้หมองเพิ่นอยู่นี่ เอาสองดอกที่แม่ปามีว่าเห็นจ้ะพี่น้อง ไปคนละคมไปคมมันก็ได้หลายดอกเติบเนาะ
แม่นครับ
บานก็มีจุ่มก็มีจ้า <laughs> หางทางอีกแล้วเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
เออ พี่บานนี่จุ่มสวยๆ นี่
งามครับ
แม่ปามีมาเลยได้รอบหนึ่ง บ่เห็นจ้ะ
ผมนี่เขามาหมายลับครับพี่น้อง บ่ได้มาจักมือแม่ป้ามี
สองมือจ้า
สองมือเนาะ เบิ่งสิเป็นจังไดครับพี่น้อง เอา มีเสียงเลยครับ เป็นจังได๋ ยับ โอ้ย่างจังไดจัง
โอ้มันอยู่ใต้ตองนี่พุ่น
บ่เบิ่ง เอ้
เอ้
ย
ย
นี่เนาะ
แม่นจ้ะ นี่จ้ะ อุ้ย
เอาเก็บเลยบ่
เก็บเลยแล้ว
เอาเก็บเลย บ่ได้มาสองมือครับพี่น้อง
ไม้ลาบเฮา ไม่ได้มา2 วันจ้า มาจากคุณแม่ อ่ะแม่บาดขานะแม่ปลาหมีจ้ะ พี่ทั้งพี่บ้านนี่
บ่ได้มามือหนึ่งเนาะมื้อนี้มือที่สองแม่นบ่
แม่น2 วัน นี่บ่ทันนี่ เอ้ยบานไว้เนาะ
ครับ
โอ้ยมดีมดีมดี พี่อีกเด้อ ดอกนันตี
เห็นบ่
แม่น
โอ้ยดอกบ่งามหนึ่งตัวนี้
โอ้เพิ่นอยู่ใต้ตองเนาะ บ่เป็นหยัง
เป็นจักดอกนี่สี่ดอกเนาะ
4 ดอกจ้ะ ถือว่าบ่ผิดหวังจ้ะ
เอาสอง
ได้4จ้ะพี่น้องไม้ลับ ไปอีกจ้ะ หลุนกันต่อยาวๆเด้อจ้ะพี่น้อง ขาลายเลือดจ้ะ มาอีกโฮมไหมจ้ะโฮมนี่ก็เสียทีแต่ไฟไหมจ้ะ ถึงขาลายจ้ะ อ้าวสัญญาณที่ดีจ้ะพี่น้อง บดดินสิออกอีกรอบคักๆ
ครับจักสิผึดหรือบ่เนาะ
จ้ะลุ้นน้ำกันเรื่อยๆจ้ะพี่อีก ดอกหนึ่งจ้ะ
ครับเว็บ
โอ้ย ดอกใหญ่เนาะ โอ้ย ขาจะเป็นของเฮา ผมที่แม่ปามีไปมีผู้มาก่อนอยู่
สวัสดีครับมีพี่น้องเพิ่นอยากเห็นหน้าเนาะแม่ป้าหมี
จ้า
ครับผม
นี่ละจ้าพี่น้องนาพ่อปามีบ่าวในจ้าสิอยู่แต่หลังกล่องเนาะจ้ะเนาะ
ครับผมไปเบิ่งผลงานเฮาเนาะ
แม่นจ้า
ครับมื้อนี้ก็มานสุดยอดอยู่ครับพี่น้องเต็มทั้งสองตาเนาะ
จ้า
ครับผมผลงานของเฮาส่วนมากก็สิเป็นเฮ็ดกอครับพี่น้อง
จ้า ตานี่จ้ะพี่น้องตานี่เฮ็ดกอเฮ็ดผึ่งเขาสีชมพูเฮ็ดผึ่งขาลายจ้ะ เฮ็ด ตะไคร้เนาะ
ครับผม
แต่ว่าหลักๆสิเป็นเฮ็ดกอจ้ะพี่น้องโฮมเคยได้เคยหมานทำงานทั้งสองโฮมเด้อจ้ะ ตานี้เฮาก็สิเป็น เฮ็ดขาวดินจ้ะพี่น้องเฮ็ดทานแล้วก็เฮ็ดผึ่งขาลายกับหมู่นึงเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ได้ บดดินจุ่มนึงจ้ะพี่น้องแต่ว่าเป็นสัญญาณที่ดีแหละจ้ะ ผลงานมื้อนี้สองตาเข่งๆจ้ะพี่น้อง
ครับผมเบิ่งผลงานไกลๆครับพี่น้อง ก็ถือว่าได้ว่ามานอยู่ครับพี่น้องเห็ดกอเป็นหลักคือเก่าเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้ดอกนุ่มๆครับ เก็บที่แรกเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมก็เก็บ เห็ดขาวดินครับใส่ตานี่กับเห็ดทานเนาะ
แม่นจ้า
ครับผมเห็ดกอที่เหลือก็ แบ่งๆใส่ครับพี่น้อง
จ้ะ
ดอกใหญ่แม่ป้ามีก็สิใส่ตัวนี้เนาะเก็บที่หลังครับดอกหน่อยก็เอา
แม่นจ้ะ
ใส่ตานี่ครับยังใส่ได้อยู่
จ้า ก็ได้เฮ็ด
ผลงานมื้อนี้ก็สองตาครับพี่น้อง
จ้ะได้เฮ็ดบดดินเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
ที่เห็นออกใหม่จ้ะ
แต่ว่าก็บ่ได้นำคือควรเนาะ
จ้ะเฮ็ดละโงกเฮาก็บ่ได้นำเด้อจ้ะพี่น้องเฮานำเฮ็ดกอเนาะ
ครับผม
บ่นำกับเขาเบิ่งอยู่2-3ผมอยู่จ้ะบ่ทันออกจ้า
ครับผมมื้อนี้ก็บ่ได้เข้าแต่เด็กแห้งครับพี่น้องแมงห้องเนาะ
แม่นจ้ะ
หาข้าวหนึ่งก็แจ้งครับ
ตี 5เกือบ6 โมงแล้วนะเนาะแต่ว่าอากาศครึ้มจ้ะมื้อเช้าพี่น้อง
ครับผม
ครึ้มข้าวนึงข้าวนึงกับฝนลงจ้ะพี่น้องผลงานเฮาสองคนจ้ะสาวอยู่เบาในจ้ะพี่น้องพิกัดปลาลางบ้านหนองเม็กตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพอกันในมื้อนี้ก็วันที่10มิถุนายน2567จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่ามาอยู่เนาะพอปามีเนาะ
ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันด้วยเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า